EP ที่แล้วพัดลมมัน220 โวลต์มันออกเยอะเกิน มันจริงๆมันมีไฟไง พัดลมมันกิน220 วันนี้เอาแค่9โวลต์พอเบาๆนี่ เสียบที่ชาร์จโทรศัพท์ ถ้าติดได้นี่คือ perfect แล้ว แต่ว่าไม่ใช้ไอ้ถ่านนั้นแล้วนะมันโกหก
ลองไปทดสอบเลย
ใช้พลังงานจากกล้วยใช้พลังงานจากกล้วย เฮ้ยอย่าไปจับที่ดูถือไว้ถือไว้เดี๋ยววัด
ตัว เสร็จยังเนี่ย
เอาแล้วเหรอเดี๋ยวดิจะอ้วกตายแล้ว
เร็วเร็ว ชุดนี่ เดี๋ยวใส่แถบพีช
ฮะ
แถบพีช
เอา
เขาว่าเปลี่ยนเป็นโบโยชิโลกดีกว่า
<laughs> มาแล้วครับทุกคน โอ้ยเหนื่อย ถ้าทุกคนได้เห็นเสื้อไฮโดรซินแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้ แล้วก็โลกๆแบบนี้ รับรองเลยว่า ทุกคนนั้นอยู่กูเป็นกระตั้วแทงเสือวะเนี่ย <laughs> เราจะอยู่ในรายการโบโยชิ ครับป๋อ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า เคยเป็นบ้า เคยเป็นบ้า
นี่เป็นอะไรวะพอเข้ากล้องจะต้องโลกจะต้องเอ้ยกระตือรือร้น ทุกคนจำ EP ที่แล้วได้ไหมที่พี่ยิ้มทดลองไอ้น้ำใส่โซดาใส่อะไรใส่เกลือใส่สารพัดใส่แล้วไปเปิดพัดลมกะว่าให้พัดลมติด
ติดไง
ติดตีนพ่อเด็ก พี่ยิ้มกลับมาคิดแล้วว่าพัดลมน่ะมันใช้พัดลมเป็นอะไรลูก พัดลมเนี่ยนะ ใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นพลังงานไฟฟ้าที่มันออกมาเพียงน้อยนิดอ่ะมันอาจจะทำให้พัดลมหมุนไม่ได้
ตัวกำลังจะบอกว่าที่จริงแล้วมันมีไฟฟ้าเกิดขึ้นจริง
ที่จริงมันมีไฟฟ้า
แต่ว่าพัดลมมันใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะเกินไป
ถูกต้อง
เราต้องหาอะไรที่มันใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยกว่านั้น
นั่นก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์ยังไงล่ะทุกคน
ตัวว่ามันเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
ถ้าใช้พัดลมมันอาจจะไม่ติดแต่ว่าถ้าเราเอาไปชาร์จโทรศัพท์ต้องติดแน่นอน
วันนี้เป็น ถูกต้อง ถูกต้องวันนี้เอามิเตอร์ไฟเช็คให้ดูเลยด้วย
อ่า
Oh my god ให้มันรู้กันไปเลย เดี๋ยวจะหาว่าเรามั่วแล้วครั้งนี้มีถ่านปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่ใช้ถ่าน เพราะมันคือพลังงานจากพืช
เราใช้เป็นชีวมวล
ถูกต้องเราไปถามพ่อดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง
อันนี้คือเตรียมอะไรมาเยอะแยะเนี่ยไม่บอก
เดี๋ยวเราไปเปิดเผยพร้อมพ่อเลยให้ทุกคนได้รู้พร้อมๆกันเลยเพราะว่าขี้เกียจพูดหลายรอบ เฮ้ยเฮ้ย กลับมาแล้วพ่อ
ทำไมมึงจะทำเหี้ยอะไรกัน
จำได้ไหม EP ที่แล้วไปสำรวจมาแล้ว ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไอ้เย้ม
ฮะ
นี่มาในครัวใช่ไหม
ใช่
ถ้ากระท้อมึงโดน
ของแผลเลยกู สองแผลเลยวันนี้
โดนโดน
นี่พ่อหันมา วันนี้ EP ที่แล้วพัดลมมัน220 โวลต์มันออกเยอะเกินมันต้องใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะมันจะขึ้นได้พอมันจะหมุนได้ มันจริงๆมันมีไฟไงพัดลมมันกิน220วันนี้เอาแค่9โวลต์พอเบาๆนี่เสียบที่ชาร์จโทรศัพท์ถ้าติดได้นี่คือ perfect แล้ว แต่ว่าไม่ใช้ไอ้ถ่านนั้นแล้วนะมันโกหก
ลองไปทดสอบเลย
ใช้พลังงานจากกล้วยใช้พลังงานจากกล้วย
ไอ้เย็บ
ยังเดี๋ยวอย่าคุณอย่าพึ่งกระใส่หัว คุณดูอุปกรณ์ของผมก่อนนี่น้ำแข็งยังจำได้มีต้องเป็นพื้นฐานเลยน้ำแข็งต้องมีโอเคใส่ก่อนนะทุกคนนี่ทำตามกันไปเลยนะ
อ๋อ
นี่น้ำแข็งใส่เข้าไปนี่น้ำแข็งใส่เข้าไปเห็นไหม งวดที่แล้วโซดาขาดไม่ได้เลยนี่อ่ะ โซดาไปก่อนเลยแล้วกัน นี่ใส่เข้าไปโซดา
มึงไปตกลงกันก่อน
เดี๋ยวก็หายซ่า
ไม่หายไม่หาย
แล้ว เดี๋ยวมันก็กินมันก็ไม่อร่อย
กล้วยพระเอกเลยพระเอก
เมื่องวดที่แล้วมันอาจจะเป็นไปได้เพราะมันใส่ถ่านงวดนี้ใส่กล้วย
พ่อนี่ไม่ค่อยจะเชื่อยิ้มเลยเวลาที่ทำอะไรที่จะสำเร็จไม่ค่อยจะเชื่อเลย
ใช่
กล้วยเนี่ยนี่ฟังนะนี่เดี๋ยวเราวางเนี่ยตรงเนี้ยเป็นประจุลบกล้วยเนี่ยเป็นประจุบวกพอใส่เข้าไปเนี่ยต้องดำลงไปครึ่งกล้วยนี่ครึ่งกล้วยทีนี้พอบวกกับลบเจอกันมันจะอยู่ตรงนี้นี่
แล้วเอาที่ชาร์จไปเสียบเสียบเข้ากับกล้วย
เสียบกล้วยเลย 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 โอ้โห ดูดิดูดิ
กูไม่ได้เสียดายที่มึงจบมหาลัยแต่กูเสียดายที่ความคิดมึงนี่มันเลอะเทอะ
เดี๋ยวนี่มิเตอร์
ให้มึงโคตรวัดด้วยไงมันก็ไม่มี
นี่ไม่ใช่มิเตอร์กะโหลกกะลานะครับนี่ถ้ามันมีไฟดูนะนี่มันจะดังอย่างนี้
อันนี้คือมีไฟปะ
เนี่ยร่างกายคนเราจะมีไฟเนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
เห็นไหมร่างกายยังมีไฟเลย
ไหนจิ้มพ่อดิจิ้มพ่อดิ
ไม่ถูกเอาไม่
ร่างกายของเรามีไฟจริงๆเหรอ
ดูดพ่อทนไม่ได้หรอก
เอามากูยอมโดนดูด
โอ้ยมือด้านไม่ติดมือด้านไม่ติด
มึงมาตอนแหลกโดยขัดมึงเอาสองข้างมาจิ้มกันแล้วมันก็ไปเข้าปาก
เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน เนี่ยโหเป็นอย่างเงี้ยเอาไปถามพ่อเลยเดี๋ยวเขาไปเอากล้วยไปเอาเกลือ
กูนะเรียนมา4 ปีนะแต่กูว่าสติกูยังดีกว่ามึงเลย
พ่อคิดว่าวันนี้ลูกชายจะเป็นไปได้ไหมกล้วยนี่
ก็เปลืองอีกนั่นแหละกล้วยนี่ก็10 กว่าบาท
อ้าว
น้ำแข็งนี่ก็ปลาก็ไป10 บาทไร้สาระ
แสดงว่าพ่อไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
และงวดที่แล้วทุกคนพี่ยิ้มใช้เกลือผงป่นเกินไปมันใช้ไม่ได้ไปศึกษามาแล้วซึ่งเกลือเม็ดเนี่ยมันให้พลังงานมากกว่าก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เนี่ยใส่เข้าไป
ใส่อีก
เกลือเม็ดเนี่ยเป็นเกลือชนิดเดียวกับที่พี่ยิ้มใส่เข้าไปในบ่อปลาทำให้ปรับสภาพความเป็นกรดและเป็น
เป็นดาว
ด่าง
คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ถ้ามัน อย่างนี้เลย
เป็นไงเป็นไงพ่อ
หลักการถูก
ฟังทฤษฎีแล้ว
ยังไม่จบนะยังไม่จบ
ทฤษฎ
นี่
ีบ้าๆบอๆ
พ่อรู้เปล่าว่าที่สำคัญอะ ที่มันขาดไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีตัวเนี้ยไม่มีไฟฟ้าออกมาแน่นอน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ข้าว
มันเป็นพลังข้าวหมัก
ใช่
เออ ยังไงเนี่ยเราพลังมอเตอร์อะไรอ่ะ
ทำไมพ่อรู้อ่ะ
ก็กูเห็นมอเตอร์มันก็พันแบบนี้
เนี่ยเห็นปะ
แต่นี่มันเป็นไส้กรอก
นั่นไงพ่อเริ่มเก็ตแล้ว
เห็นปะ
ไม่ใช่ยังไงกูก็ไม่เชื่อไม่ไฟแต่ประเภท <laughs> มึงประเภทแบบว่ามึงจะหลอกให้กูเนียนให้กูเชื่อจนได้แต่นี่ก็ไส้กรอกมาพันแบบคล้ายๆกับพันมอเตอร์เลย
อันนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นใจกลางขดแม่เหล็ก
ขดแม่เหล็กขดแม่เหล็ก
แล้วมันจะพลังงานมันจะหมุนอยู่ในรอบนี้ไม่กระเด็นออกไป
ใช่เขาเรียก มอเตอร์นะครับตรงนี้นะครับทุกคนจะเปรียบเสมือนสเตเตอร์
อ๋อ
ตรงกลางคือโรเตอร์โรเตอร์คือจุดหมุน
นั่นไง
เครื่อง generator พ่อนี่อยากจะพูดให้น้องๆทุกคนได้ฟัง
ไอ้เย็มกูวันนี้กูไม่ตบมึงหรอกแต่มึงจะทำไส้กรอกเปียกนะ ถ้าไส้กรอกเปียกกูตบแม่งนะเดี๋ยวไส้กรอกเนี่ยให้กูไปอบกิน เข้าใจ
เรามาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่าทุกคน คือต้องบอกก่อนว่าทางทฤษฎีแล้วเนี่ยการเสียบชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเขาให้เสียบจากปลั๊กก่อนนะพ่ออย่าไปเสียบโทรศัพท์ก่อนนะแล้วไปเสียบปลั๊กรู้ป่ะไฟมันกระชากเนี่ยตอนนี้ถ้าไฟมันแรงมากๆมันกระชากโทรศัพท์เนี่ย iPhone เนี่ยเครื่อง 3-4 หมื่นเนี่ยพังเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะ
เนอะ
มายืนจับตาดูพ่อต้องเลือกกล้วยที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้นี่ มืดเชียร์มืดเชียร์
ถึงก็ต้องแหกเลยไหม
นี่เสียบนะ
เอาเหอะเอาเหอะ เฮียกูรอมานานแล้ว
อ้าวเหี้ยเหนียว
จะได้แรง
แจ๊เอ้ยเข้าแล้ว
เฮ้ย
เอาละทุกคน
ไอ้ยิ้มระวังมันดูดนะมึง
พอดีเลย
ไหนดูดิ
อย่าไปจับดิดูดถือไว้ถือไว้เดี๋ยววัดไฟให้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้ว
ที่ไม่น่ามาจิ้มตูดกล่องเลย
นึกว่าไฟดูด
อ๋อ นี่จับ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 
นึกว่ามีไฟอะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวชี
อะไร ถือจับไว้ จับไว้นี่วัดให้ทุกคนดูก่อนฟังเสียงไม่ต้องอะไรมากฟังเสียง
ฟังเสียง
โอ้โห โอ้โหไฟต้อง100 กว่าเนี่ย
ไหนดูดิ เฮ้ยทำไมขึ้นอ่ะ
โอ้โห
อ้าวขึ้นนี่ก็มีไฟอ่ะ
ไฟ 100 กว่าเนี่ย
ก็มีไฟอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ขึ้นได้ไงวะ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
อ่ะมาเอานะเห็นไหม ประวัติศาสตร์โลกต้องจารึกพี่ยิ้มไว้นะวันนี้1 2แก๊ป
โอ้โห
โอ้โห
เท่าไหร่อะ ชาร์จเท่าไหร่อะ เฮ้ยยิ้มมึงคิดได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยยิ้ม
โทรศัพท์พังแล้ว
เฮ้ย
ขยับดีๆดิขยับดีๆดิ
ขยับดิพ่อ
นะ
ขยับปลั๊กดิขยับกล้วย
กูว่าไส้กรอกเนี่ยมันทำให้ไม่มีไฟ
พ่อหมุนกล้วยอย่างนี้ดิ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไส้กรอกเปียกนะก่อนไหนเอาโทรศัพท์มาดิเนี่ย
ไม่มันไม่ติดไม่รู้ มันต้องติดดิ
มันก็แรงดีนี่หว่า
เรื่องนี้เป็นภาพจริง คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไปดูกันอีกทีครับว่าเขาโดนกันอีท่าไหน
โอ้ยรอด รอดรอด
ไฟช็อต
จริงป่ะเมื่อกี้ไฟช็อตเหรอพ่อ
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ไฟช็อต
จริงป่ะเนี่ย
แม่นี่ไม่ได้ทำตกนะหม้อเนี้ย
หม้อกูกระเทาะโดนอ่ะ
พ่อเขาทำตกนะ
เฮียเฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ไฟช็อตจริงๆเมื่อกี้ดังเป๊ะเลยหนูได้ยินนะ
อึ้งเลย อึ้งเลย
เลย
อึ้งเลยเห็นไหมบอกแล้วนี่เอาไส้กรอกไปพันคอ
โหที่นี่ นี่เราไฟไม่ช็อตก่อนนะ
ช็อตไม่ช็อตถาม
ถามจริง
พูดเลยช็อตไม่ช็อต
ช็อตเดช็อตเด
อ้าวโถ
เห็นไหมเมื่อกี้หนูได้ยินดังแป๊ะ
ประเภทมันไปโดนเส้นน่ะมันก็เลยไฟช็อตมือไอเนี่ยมันคงไม่มีไฟหรอกแต่คราวนี้ว่าเส้นในตัวเรามันช็อต
อ้าวโถไม่มี ไม่ใช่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 
โอ๊ย ให้กูรอให้กูรอตั้งนาน ไอ้เลว
สรุปว่ายังไงเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
สรุปว่ามันไม่ได้หรอกมันไม่มีมันไม่มีล้อเล่นคดีพลิก
สรุปว่ามีไฟหรือไม่มีไฟ
ที่มิเตอร์มันดังใช่ป่ะถ้าเด็กอิเล็กทรอนิกส์หรือเด็กไฟฟ้าครับจะรู้ว่ามิเตอร์มีระบบเช็ค zero เช็ค zero คือที่มันเป็นหัวถึงท้ายสามารถเช็คสายขาดหรืออะไรได้เรียกง่ายๆว่าเปิดระบบ
ถ้ามาเอามาจุ่มกัน
output ออกไปเช็คสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้
ว่างั้น
เมื่อกี้พี่ยิ้มล้อเล่นพี่ยิ้มหลอกลวงก็มาเฉลยให้ฟังตอนท้ายว่าเป็นไปไม่ได้เกิดเองไม่ได้หรอกมันเกิดเองไม่ได้มันเกิดเองไม่ได้มา
มา ดีนะพ่อช็อตก่อนไม่งั้นตัวเปียก
ไม่งั้นกูเปียกอีกโหเหี้ยน้ำเย็นด้วยสัตว์เกือบตายแล้วกูไป
โอเค
EP นี้ก็ลาเพียงนี้ครับทุกอย่างที่ ทุกคนได้เห็นตั้งแต่ต้นคือ หลอกลวงทั้งนั้น
หลอกลวง
พ่อรู้
พ่อรู้
ทันแต่พี่
พลังงานไส้กรอก
พลังงานไส้กรอก
อย่าลืมนะทุกคนสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก
ครับ อ๋อ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องพุงย้วย
เกือบลืมเลยอ่ะ
ถ่ายไม่ออกแล้วก็มีน้ำหนักเกิน
ใช
ตัว
่
อยากที่จะรักสุขภาพดีท็อกลำไส้นะคะแนะนำเลยนะคะ
ครับ ครับ TO Fiber
TO Fiber นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของครอบครัว ozrealman เอง
อาณาจักรออส
พี่ยิ้มก็กินพี่เยลก็กินพี่โอก็กินนะคะแม่โบยังกินไม่ได้เพราะว่าให้นมลูกอยู่
ให้นมลูกให้นมบุตร
เดี๋ยวเลิกให้นมแล้วแม่โบจะมากินและรีวิวให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
เป็นของพวกเราเอง
เป็นของ
ช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยของเราเองเลย
ครอบครัว ของพวกเราเอง
เราผลิตและเราขายด้วยตัวเองเรารีวิวด้วยตัวเองเราใช้ตัวเองเป็น
ใช้เอง
ผู้ทดลอง
เรากินคือเรามีปัญหาทางด้านพวกนี้อย่างเช่นอะ
ใช่ พี่เยลไปญี่ปุ่น7
เป็นไง
วันไม่ขี้แบกกลับมาขี้ที่ประเทศไทย
มีปัญหาเรื่องลำไส้
ถูกต้องก็ทำมาแล้ว
พี่ยิ้มมีปัญหาเรื่อง
พุง
พุงไขมัน
ถูกต้อง
ใช่
ก็กินได้ช่วยได้เยอะเลยหายไปเป็น10
กินได้ช่วย
โลพี่โอมีปัญหาเรื่องเอวเขาเรียกห่วงยางไอเยลด่าเรื่อย
เอว อ๋อมีห่วงยางใช่ไหม
พี่โอมีห่วงยางก็กิน
พี่โอก็กินเรื่องนี้
ก็หายใช่แล้วครับ
ขอแค่น้ำหนักตัวไม่ต่ำกว่าเกณฑ์
ใช่แล้ว
นอกนั้นกินได้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับ
ใช่แล้ว
Cleo Fiber นะคะ1กล่องราคา390 ตอนนี้
ถูกต้องครับ
มีโปรโมชั่นเซ็ตสุดคุ้มนะคะ2กล่องราคา
750 บาท
750 บาทมีเซ็ต4กล่อง6กล่องโอ๊ยไปเลือกเอาเลยนะคะที่เพจ
เยอะแยะ
Cleo Fiber นะคะเพจหลักบริษัทหรือจะซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะแล้วก็ตอนนี้มีที่ประเทศลาวด้วย
เพจหลักบริษัท ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
โดย
โดยสบายดี
สบายดีประเทศลาวด้วยนะคะ
มีเพจประเทศลาวก็ไปหาช็อปกันได้มีตัวแทนอยู่ที่นู่นไม่ต้องสั่งของจากไทย
มีตัวแทนใช่
มีพี่ๆเขาสั่งไปสต็อกไว้ให้ที่นู่นแล้วครับหลายร้อยกล่องมากๆไปได้เลยไปสั่งได้เลยลองกินกันดู
ใช่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BO YOSHI Channel นะคะ
ครับ
มาดูกันว่าคลิปหน้านะเราจะทำอะไรทดลองสนุกๆอีกคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
สำหรับโบโยชิ
ย
ไปแล้วครับบ๊ายบาย